อาจารย์เบียร์ ก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าจะบวชใช่ไหมครับ
จ้ะ
หลังเข้าพรรษาปะ
ใช่ช่วงหลังเพราะประมาณปลายปีก็ต้องเคลียร์อะไรเรื่องมันมีคดีอะไร
ครับ
ก่อนหน้านี้มาก็ต้องเคลียร์ให้จบก่อน
ช่วงตุลาคมไหมฮะถ้าเกิดจะบวช
ใช่ประมาณเดือนตุลา
วัดเดิมไหม
วัดเดิมวัดป่านาคำน้อย
ที่
อุดรธานี
ไม่ท้อนะ
ไม่ท้อไม่ท้อ
มันต้องแยกใช่ไหม
ต้องแยกต้องแยก
ถือว่าเป็นโอกาสดีไหมในการชำระสะสางหรือยัง
ดีจริงๆแล้วเป็นโอกาสดีมากที่มันเป็นประเด็นของการเคลียร์เนาะถ้าเราสามารถเคลียร์พระที่ไม่ดีออกได้อะพระที่ดีๆมันก็จะขึ้นมาแทนที่ได้แต่ตอนนี้พระไม่ดีมันล้นอะ
ครับ ครับ
พระที่ไม่ดีมันล้นเกินไปก็เลยทำให้พระดีเนี่ยขึ้นมาไม่ได้และอย่างหนึ่งเราเห็นเนี่ยพระที่ไม่ดีส่วนใหญ่เป็นพระมีอำนาจแต่เราเห็นได้มีอำนาจมีตำแหน่งมียศถาบรรดาศักดิ์พอเวลามีแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันเลยกลายเป็นปัญหาว่าพระดีๆไม่สามารถมีอำนาจขึ้นมาได้เลยเพราะพระดีๆส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยอยากจะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับการบริหารเขาก็จะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติธรรมยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของกิจการงานข้อวัดตามพระศาสนา
ครับ
แต่พระที่ไม่ดีส่วนใหญ่ก็จะไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้โดยส่วนใหญ่นะส่วนดีๆก็มีเยอะแยะนะที่เป็นอยู่ในตำแหน่งแต่เราเห็นเนี่ยมันโอ้โหมันมากมายมหาศาลจนเกินรับได้เหมือนกันนะบางที
คือที่เป็นข่าวแล้วก็ยุ่งเกี่ยวกับสีกากอล์ฟณขณะนี้ มากมายหลายวัดหลายรูปเนี่ยเป็นพระที่มีตำแหน่งพระชั้นผู้ใหญ่ทั้งนั้น
ใช่
ใช่ไหมร่ำเรียนทางพระแบบโอ้โหจบสูงๆทั้งนั้นนะใช่ไหมคืออาจารย์เบียร์มันจะบอกว่าคือในแง่ของพระที่ปฏิบัติดีแล้วแบบเคร่งครัดเนี่ยมีเยอะด้วย เพียงแต่ว่าท่านไม่ค่อยออกมายุ่งกับเรื่องพวกนี้
ใช่คือเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องกิเลสไงประเด็นมานั่งสะสมเงินทองมานั่งสะสมยศถาบรรดาศักดิ์สุดท้ายแล้วก็เอาเงินทองมีเยอะไงเยอะก็เลยไม่รู้ทำอะไรพอเวลามีคนเข้ามากิเลสมันหนาเอามาปกติเป็นผู้รับไงแต่วันหนึ่งพอเวลามีคนที่จะมาแบ่งปันเอาการรับไปบ้างก็เลยเป็นผู้ให้ซะเลยก็เลยไปเปย์ผู้หญิงบ้างไปอะไรบ้างแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปยัดไปปกปิดบังซ่อนเร้นความชั่วความเลวของตัวเองมันก็เลยกลายเป็นเหตุให้อย่างที่อาจารย์เห็นคลิปล่าสุดนี่ก็มีอะไรที่มีแบบไปเปลี่ยนชุดเป็นฆราวาส
ครับ อ่า
จากใส่จีวรก็พอเวลาถึงตัวผู้หญิงปุ๊บก็เปลี่ยนเป็นชุดฆราวาสก็ไม่รู้รู้สึกผิดอะไรขึ้นมาหรือเปล่าไม่กล้ามีอะไรทั้งจีวรพระก็เลยอาถอดออกซะก่อนละกันเหมือน
อ่า
feel แบบฆราวาสบางคนที่แบบว่าไปลักลอบได้เสียกับสามีภรรยาชาวบ้านก็เลยถอดพระเครื่องออกก่อนเพื่อความละอายนี้ก็เลยถอดพระเหลืองออกก่อนใส่ชุดฆราวาสจะได้แบบมีปฏิสัมพันธ์กันได้คล่องตัวหน่อยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ่า เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยใส่จีวรกลับวัดอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่แต่ก็เห็นบางรูปนะก็ยังใส่จีวรคาอยู่นะก็ไม่เอาออกก็มีนะ
อาจารย์เบียร์ทีนี้มองว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะเพราะว่า คือหลายคนก็มองว่าแน่นอนละสีกากอล์ฟเนี่ยน่าจะต้องการไปล่าเหยื่อที่เป็นพระ เพราะว่าเป็นพระชั้นผู้ใหญ่มีเงินมีทองสามารถที่จะไปได้เอาเงินเอาทองอะไรพวกนี้มาให้ได้ แต่อีกมุมหนึ่งคนก็มองว่าถ้าเกิดพระไม่วอกแวก ไม่เขว มันก็ไม่เกิดเรื่องนี้ขึ้น อาจารย์มองว่าเป็นส่วนไหนมันสำคัญกว่ากัน
จริงๆมันทั้งสองฝ่ายทั้งสองฝ่ายมันจะบอกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้
ครับ
ทีนี้ถ้าผู้หญิงเนี่ยพยายามล่อลวงพระแค่ไหนแต่พระเนี่ยอยู่ในหลักธรรมหลักวินัยมีความละอายชั่วกลัวบาปต่อสมณะสารูปของตนเองว่าตัวเองเป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์
ครับ
ไม่สามารถไปยุ่งเกี่ยวกับวัตถุอนามาสอนามาสคือผู้หญิงเนี่ยหนึ่งในอนามาสที่พระภิกษุเนี่ยไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวเลย
ครับ
ถ้าตัวเองรู้ตัว สามารถฝึกปรับฝนอบรมตัวเองปฏิบัติมาอย่างดีเนี่ยตัวเองจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวอย่างที่เห็นว่ามีพระบางรูปเนี่ยคือไวยาวัจกรหรือกรรมการวัดเนี่ยกันไว้เลยไม่ให้เข้าเพราะรู้ตัวเลยแล้วพระตัวท่านเองก็ไม่ออกมาเจออยู่แล้วเพราะท่านเข้าใจได้ว่าท่านอยู่ในสมณสารูปใดอันนี้สมควรแก่การเคารพอันนี้เข้าใจได้ผู้หญิงจะชั่วแต่ถ้าผู้ชายไม่โฉดมันไปด้วยกันไม่ได้แต่ทีนี้ถ้าผู้ชายเนี่ยมันเห็นผู้หญิงชั่วแล้วมันจะกระโจนพร้อมจะกระโจนลงไปอย่างเงี้ย มันพร้อมจะแหกผ้าเหลืองมันพร้อมจะแหกกฎวินัยของตัวเองสุดท้ายมันก็จะกระโดดลงไปเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นฟืนเป็นไฟอีกคนหนึ่งเป็นน้ำมันอีกคนหนึ่งไฟก็ต่างสาดใส่กันก็
ครับ
ถึงความวุ่นวายทีเนี้ย
คือไอ้เรื่องที่ว่าโบสถ์เรียนมานานอ่อนต่อโลกไม่เคยเจอทางโลกตั้งแต่เณรเป็นพระตั้งหลายสิบปีแต่ถึงเวลามาเจอคนเข้าหาสีกาเข้าหารัฐบาลแต่อันนี้อ้างไม่ได้
ใช่ไม่ใช่ข้ออ้าง
ไม่ว่าจะบวชมากบวชน้อยเนี่ยยังไงอ่ะคุณบวชคุณต้องรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องไม่ยุ่งกับสีกา
ถูกต้องแล้วตัวเองเรียนมาตั้งเยอะยิ่งเรียนมาตั้งแต่เด็กเนี่ยมันควรจะต้องละอายความชั่วมากกว่าชาวบ้านเขาด้วยซ้ำบางคนมาบวชตอน20มันเข้าใจได้ค่อยๆเรียนรู้ไปเอาจริงๆนะถ้าเป็นพระหนุ่มนะอาจารย์จะไม่ค่อยโกรธเท่าไหร่นะ
ครับ เหรอ
มันจะไม่ค่อยรู้สึกว่าฆราวาสญาติโยมอาจยังพอจะเข้าใจได้แต่มันผิดอยู่แล้วแต่พระหนุ่มไงหนุ่มมันเป็นไฟแรงมันยังปฏิบัติไม่ได้แต่นี่บวชเรียนมาตั้งแต่เด็กยุคการพรรษาก็มากผ่านการเรียนปริญญาธรรมมาปท5ปท9จบด็อกเตอร์เป็นระดับอาจารย์ในการสอนมหาวิทยาลัยสงฆ์
ครับ
มันผ่านการเรียนรู้อบรมบ่มนิสัยตัวเองมาแก้ไขสันดานตัวเองมาตั้งเยอะแต่ทำไมถึงยังพลาดกับเรื่องแบบนี้ได้แสดงว่ามันมีเจตนาอย่างชัดเจนในการทำสิ่งนี้จะใช้คำว่าพลาดก็ไม่ได้เต็มปากด้วยซ้ำแสดงว่ามีเจตนาในการทำสิ่งนี้อยู่แล้ว
ครับ คือบางรูปออกมาตอนหลังมายอมรับว่าผิดพลาดเองไม่ได้ถูกมอมไม่ได้ถูกวางยาอะไรหรอกแต่ความจริงแล้วเนี่ย ถ้าเกิดจะยอมรับจริงๆควรจะยอมรับตั้งแต่ใจตัวเองไปแล้วก็ไปยุ่งเกี่ยวแล้วก็ปาราชิกอันนั้นต้องออกเลย
นั่นน่ะทำไมไม่สึกออกมา
ไม่ใช่จนเรื่องแดงแล้วแบบทยอยสึกทยอยสึกแอบสึกหนีไปสึกอย่างเงี้ยไม่ใช่
ใช่ ต้องก็ถ้าไม่มีหลักฐานก็คิดว่าคงยังอยู่ต่อไปก็ยังคง ค่าในพระไตรปิฎกจะใช้คำว่าภิกษุด้านภิกษุหน้าด้านภิกษุมหาโจร
อย่างนั้นเลย
ก็คือเป็นขาดจากความเป็นพระไปแล้วแต่ตัวเองเนี่ยเป็นระดับเจ้าคณะเป็นระดับเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเป็นระดับเจ้าอาวาสมาให้พระภิกษุที่เป็นพระภิกษุจริงๆนั่งกราบไหว้ตัวเองทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นมหาโจรอยู่ในนั้นคนอื่นเนี่ยมีความสมบูรณ์บริบูรณ์มีความชอบธรรมในธรรมและวินัยแต่ตัวเองมาให้คนอื่นกราบไหว้บูชาตัวเองตัวเองไปเป็นประธานในการจุดธูปจุดเทียนบูชาทุกคนได้แต่ตัวเองกลับไม่มีกินแหนงพระพุทธเจ้าบอกว่าพวกนี้เรียกว่าภิกษุเน่าในเปียกแฉะ
รู้ว่าตัวเองเป็นยังไง
ถูกต้อง
ปาราชิกไปแล้วด้วยซ้ำ
ถูกต้องแต่ยังหน้าด้านมานั่งให้เขากราบไหว้อยู่ได้
ทั้งพระทั้งญาติทั้งโยม
ถูกต้อง
ท่านผู้ชมครับขอพักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะ ให้ฟังหมด เมื่อกี้อาจารย์เบียร์บอกเพราะว่ามีวัดหนึ่งท่านเจ้าอาวาสท่านบอกเนี่ยเคยมาทำบุญนะสีกากอล์ฟอะแต่ดูแปลกๆตอนหลังเนี่ยโทรจะมาหาจังเลยจะมากราบจังเลยให้ไวยาวัจกรจัดการเดี๋ยวกลับมาให้ฟังเสียง อาจารย์เบียร์ เชิญสนทนาธรรมฮะ
คือ มันฟังแล้วมันก็น่าสลดหดหู่อย่าใช้คำว่าสลดสังเวชเลยเพราะว่าคำว่าสลดสังเวชมันจะไปในทางกุศลแต่สลดหดหู่มันดูมันไปในทางอกุศลโดยมากคือฟังแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันทำแบบไม่มีความละอาย คือถ้าไปได้เสียกันเนี่ยแล้วมันสึกออกไปตั้งแต่แรกเนี่ย
ครับ
มันโอเคแต่นี่คือทำซ้ำๆทำบ่อยๆจนเกิดความเคยชินจนเป็นสันดานแล้วมันอยู่กันแบบนี้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายมันเป็นสันดานด้วยกันทั้งคู่เลยเนี่ยชายโฉดหญิงชั่วผีเน่าลงผุอย่างชัดเจนเลย
เหมือนกับเป็นเรื่องปกติเลย
ใช่แล้วยิ่งตัวอดีตพระเนี่ยนี่สึกไปแล้วใช่ไหมตัวคนนี้เนี่ยก็คือ
สึกแล้วฮะตามข่าวสึกแล้ว
สึกแล้วเนาะคือแบบว่าตัวเองเนี่ยขาดจากความเป็นพระไปตั้งนานแล้ว
ครับ
แล้วไปนั่งเปลี่ยนเสื้อผ้าใช้ชีวิตเหมือนฆราวาสไปเสพสมสีกาแล้วเท่าที่ฟังเนี่ยคือไปเสพเมถุนกับคนอื่นอีกไม่ได้จบแค่คนคนเดียวคือไปอีกหลายคนอย่างเงี้ยคือพอเวลาถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ย พระพุทธเจ้าเลยบอกชัดเจนเลยว่าพระภิกษุที่ต้องอาบัติปาราชิกเนี่ย
ครับ
ถ้ายังอยู่ในทางพระเนี่ยบอกเลยว่าห้ามสวรรค์ห้ามนิพพานทางไปทางเดียวคือนรก
อืม
นรกเท่านั้นเลยเป็นที่ไปแล้วอย่างเงี้ยมันเป็นลักษณะของการไม่มีความละอายเลยตัวเองยังหน้าด้านหน้าทนในการที่จะใส่จีวรกับวัด
ครับ
ตีหนึ่งตีสองออกจากวัดคำถามคือในวัดไม่มีใครสังเกตเห็นเลยเหรอ
อืม
หลับกันหมดเลยหมาหมาหมาเหมือไม่หอนไม่เห่าอะไรกันเลยเหรอมันไม่มีความผิดปกติในการที่ใช้ชีวิตในวัดเดินเข้าเดินออกเข้าตีหนึ่งตีสองไม่กลับวัดวาราม มันไม่มีใครตรวจสอบไปเหรอคำถามเนี่ยมันปล่อยให้ปล่อยปละละเลยกันหรือมีใครปิดบังซ่อนเลยในเรื่องนี้หรือเปล่ารับรู้แล้วแต่ปิดบังไว้เพื่อที่จะไม่เกิดความเสื่อมเสียในวัดวาอารามของตัวเองหรือเปล่าอาจจะก็ไม่อยากปราบปรามแต่มันออกมาขนาดนี้แล้วมันไม่ได้ออกมาครั้งเดียวนะมันน่าจะออกมาอีกหลายครั้งด้วยซ้ำแล้วมันคงจนทำเป็นบ่อยแล้วไม่ใช่ผู้หญิงคนเดียวหลายคนคำถามคือเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไง
ครับ ไงคือเราต้องถวายกันหรือว่าทำบุญกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่จริงๆเรื่องการถวายทรัพย์เนี่ยมันไม่ใช่เป็นปัญหาอาจารย์เนี่ยไปออกทุกรายการอาจารย์จะบอกเสมอว่ามันต้องกลับไปที่ต้นเหตุ
ครับ
สุดท้ายแล้วพระเนี่ยต้องอยู่ภายใต้ของหลักธรรมหลักวินัย
อืม
พระพุทธเจ้าบัญญัติชัดเจนว่าไม่ภิกษุสงฆ์เนี่ยรับเงินรับทองไม่ยินดีในทองเงินนั้น
อืม
รับรู้ได้แค่มูลค่ารับมาแค่มูลค่ารับรู้ว่าเฮ้ยฝากไว้กับไวยาวัจกรเท่าไหร่เท่าไหร่
คือถ้าจะทำต้องเข้าวัดเลย
ถูกต้องคือเข้าฝากไว้กับไวยาวัจกรก็ได้แต่พระไม่มีสิทธิ์มาจัดการจัดกิจการงานเองอาจารย์ถามว่าถ้าเกิดเรามีไวยาวัจกรพระมีไวยาวัจกร
อืม
เวลาจะเอาเงินให้ผู้หญิงอะไวยาวัจกรมันจะติดกิจห่วงใจไหม
อืม
ทำไมจะให้ไปผู้หญิงเป็นพระไม่ใช่เหรอให้ได้ยังไงมันก็จะไม่ให้ไง
ครับ
เพราะสุดท้ายแล้วไวยาวัจกรก็จะพิทักษ์รักษาเงินจำนวนนี้ว่าเฮ้ยเขาอุตส่าห์ฝากไว้กับเรานะให้เราเนี่ยดูแลพระที่เขาเนี่ยมีความศรัทธา
อืม
แต่ทุกวันนี้มันกลายเป็นไปถวายกันใหญ่โตแล้วเวลาทุกวันนี้เราศรัทธาพระเราศรัทธาพระอะไรกันคุณกรุงเทพเนี่ยตัวดีเลยศรัทธาพระแบบไหนพระมียศเจ้าคุณชั้นราชชั้นเทพชั้นธรรมชั้นพรหมสมเด็จเราชอบศรัทธาพระที่มีตำแหน่งเพราะอะไรเรารู้สึกว่าพระที่มีตำแหน่งเนี่ยกว่าจะปีนขึ้นไปตรงนั้นได้มีวุฒิการศึกษามี
อืม
ยศถาบรรดาศักดิ์ผ่านมาเนี่ยเขาต้องเป็นพระที่ดีแน่นอนแต่ความเป็นจริงพระดีเราวัดที่คุณธรรมจริยธรรม
ครับ
เราวัดที่ภูมิธรรมภูมิอรรถภูมิธรรมที่ท่านมีไม่ใช่วัดที่ความรู้ความสามารถ
อืม
ความรู้ความสามารถก็ส่วนหนึ่งแต่ธรรมวินัยนี้ยึดกันที่หลักธรรมคุณธรรมในใจต่างหากเป็นตัววัดว่าพระรูปเนี่ยเป็นคู่ควรก่อการลุกรับกราบไหว้ให้อาสนะไหมควรแก่การทำอัญชลีไหม ควรแก่ลาภสักการะหรือเปล่าแต่ทุกวันนี้เราไม่แยกแยะพอเวลามีพระราชมีชั้นตำแหน่งพระราชชั้นธรรมชั้นพรหมขึ้นมาแต่ละคนแต่ละคนก็ไปตั้งตำแหน่งตัวเองว่าตำแหน่งนี้ต้องถวาย 10,000 ขั้นต่ำอย่างพระวัดม่วงพูดอย่างเงี้ยว่า1 งาน 10,000 5 งาน 50,000 แล้ววันเดียวก็แสดงว่าเขาได้10,000จริงๆต่องาน
ที่ว่าเงินหาย10 ล้านกับทองหาย
ถูกต้อง
เจ้าวาดบอกกิจนิมนต์เยอะ
ถูกต้องเนี่ยแล้วมันเป็นอย่างนี้จริงๆโดยตำแหน่งตั้งแต่สมัยอาจารย์บวชมาแล้วมันมีอย่างนี้ตลอดว่าจะนิมนต์พระระดับเจ้าคุณมาเนี่ยต้องมีค่าขั้นต่ำถ้าไม่มีขั้นต่ำไม่มาก็เนี่ยพอเวลาเราบอกว่าถวายเลยไม่เป็นไรถวายไปเลยถ้าจะได้มาเราก็เลยกลายเป็นไปสนับสนุนพระที่ไม่ดีแล้วแบบนี้ตอนนี้เต็มประเทศไปหมดแล้วแม้กระทั่งการบรรพชาอุปสมบทเนี่ยทุกวันนี้พระพุทธเจ้าสั่งบัญญัติชัดเจนว่าแค่หาบาตรกับจีวรมาบวชได้เลยแต่ทุกวันนี้จะบวชได้ต้องเสีย
ได้ ครับ ครับ
20,000 30,000 ค่าอุปัชฌาย์อาจารย์ค่าเข้าสวดค่าตั้งระดับเต็มไปหมดเลย
ต้องถวายซองด้วย
ถูกต้องมาเลยกลายเป็นแบบว่าเหมือนเราเนี่ยกำลังกันคนพุทธอ่ะออกจากศาสนาตัวเองอ่ะโดยเอาเกณฑ์เงินเนี่ยมาเป็นเกณฑ์วัดว่าเอ้ยเราจะเข้าถึงพระผู้ใหญ่ได้ต้องเอาเงินมาวางเท่านี้นะต้องจ่ายเงินเท่านี้นะคุณถึงจะมีสิทธิ์ในการเข้าไปกราบพระผู้ใหญ่
ปัจจัยด้วย
แต่กลับกลายเป็นว่าพระดีๆเนี่ยไปหลบอยู่ตามวัดป่าวัดเขากันหมด
ครับ
ไอ้แบบเนี้ยกลับไม่ขวนขวายกันไปถ้าท่านพุทธเจ้าบอกว่าพระดีๆเมื่อเราเจอแล้วเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนก็ตามต้องดั้นด้นไปกราบพระรูปนั้นเพื่ออะไรมีโอกาสได้ยินได้ฟังธรรม
ครับ
พระรูปนั้นจะเป็นเนื้อนาบุญแก่เราได้เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วตอนนี้เราไปวิ่งหากันแต่ตำแหน่งไปวิ่งหากันแต่พระที่มีรวยๆเงินทองพระนั่งรถหรูดูแพงพระมีแบบคุณหญิงคุณนายรายล้อมเยอะๆอุ้ยพระรูปนี้ต้องดีแน่ๆเลยระดับคนรวยๆไปกราบแสดงว่าคนนี้น่าศรัทธาตอนนี้เรากำลังวิ่งหาพระกันแบบนี้แล้วก็สปอยพระซึ่งเรื่องนี้อาจารย์พูดหลายครั้งเราต้องกลับไปที่ธรรมวินัยพระต้องอยู่ในหลักเกณฑ์หลักธรรมถ้าไม่อยู่ในหลักเกณฑ์หลักธรรมหลักวินัยแก้ปัญหาให้ตายยังไงก็แก้ไม่จบเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาเราทุกวันนี้มันไปแก้กันที่ปลายเหตุไม่กลับมาแก้ที่ต้นเหตุ
ครับ อ่า อ่า ครับเนี่ยฮะเหมือนที่อาจารย์เบียร์บอกว่าถ้าเกิดว่าพระ สามารถจะแบบรู้ว่าเอ้ยอะไรไม่ดีไม่งามแล้ว ตัดได้เนี่ยมันจะไม่เกิดเรื่อง
ใช่จริงความเป็นจริงมันต้องปัดออกจริงๆแล้วพระเนี่ยมีบาตรเป็นเครื่องบริหารท้องมีจีวรเป็นเครื่องบริหารกาย
อืม อืม
คำว่าบาตรบริหารท้องหมายความว่าเลี้ยงชีพด้วยการขอข้าวสุกเขากิน
อืม
ควรจะต้องมีความละอาย ละอายต่อความชั่วและความบาปของตนเอง
อืม
คำถามคือพระแต่ละรูปที่สึกออกไปเนี่ยที่มีความผิดนะไม่ละอายต่อข้าวสุกข้าวแดงแกงร้อนที่ฆราวาสญาติโยมอย่างพวกเราเนี่ยใส่บาตรบ้างเลยเหรอ
อ่า
ฆราวาสญาติโยมแก่ๆที่ไม่สามารถรับรู้ได้ว่าพระไปทำอะไรที่ไหนยังไงไม่มีความละอายต่อสังฆทานที่เราไปถวายแก่หมู่คณะสงฆ์บ้างเลยเหรอ
อืม
ไม่มีความละอายต่อเงินปัจจัยที่เราถวายเข้าไปเพื่ออุปถัมภ์ให้ท่านเนี่ยช่วยกันสั่งสอนบำรุงพระศาสนา
อืม
เงินปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ที่ฆราวาสญาติโยมถวายเข้าไปเนี่ยเจตจำนงอย่างเดียวเลยคือเขาต้องการให้พระเนี่ยอยู่ดีมีสุขเพื่ออะไรจะได้ปฏิบัติได้อย่างดีไม่ต้องมากังวลกับการทำกิจการงานทางโลก
อืม ครับ
แล้วจะได้นำหลักการปฏิบัตินั้นมาสอนฆราวาสญาติโยมอย่างพวกเราให้เดินตามแนวตามแถวของพระศาสดาเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วถ้าพระมีความละอายแบบนี้พระจะไม่กล้ามาทำอะไรเรื่องพวกนี้เพราะอะไรเวลาจะทำชั่วทำเลวเขานึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วนึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนแล้วจะนึกถึงญาติโยมอ่ะ ที่ใส่บาตรข้าวแดงแกงร้อนให้กับเขาได้ฉันได้กินเพื่อให้ตัวเองเนี่ยอยู่สุขสบายตัวเองยอมลำบากฆราวาสยอมตัดยอมสละจาคะยอมให้ทานยอมลำบากเพื่ออะไรเอาข้าวใส่บาตรในทุกๆวันยอมตัดรายได้ยอมตัดเงินเดือนเพื่อถวายเงินสนับสนุนพระภิกษุสงฆ์แต่พระภิกษุสงฆ์กลับขาดความละอายได้มากขนาดนี้จนไปเสพเมถุนธรรมไม่มีแม้แต่ธรรมะออกมาสอนฆราวาสญาติโยมด้วยซ้ำยังมีหน้าในการดันทุลังอยู่ในพระเหลืองแบบนี้ต่อไปเพราะฉะนั้นพระแบบนี้เนี่ยพระตัวอย่างคือปฏิเสธปัดอย่างนี้ถือว่าดีมากนี่อนุโมทนาด้วยเลยสาธุกับพระคุณเจ้ามากๆอนุโมทนาด้วยนะครับที่แบบดีมากๆเลยแบบนี้
ครับ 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 ครับชมถามมา คั่นเวลานิดนึง
ครับ
อาจารย์เบียร์ ผมมาถูกหาว่าเอากระโถนอาจารย์ไปซ่อน
<laughs> ลืมเอามาลืมเอามา
ไม่ได้เจอกันนานลืมเอากระโถนมา
ลืมเอากระโถนมา
ไม่รู้จะกราบพระที่ไหนเดี๋ยวรอ
รออาจารย์เบียร์ผมรอ
ตุลาคม อุดรธานีนะ
ไปผมไปได้วัดป่านาคำน้อยแม่ผมไปขึ้นศาลถึงอุบลเชียงรายเชียงใหม่ก็อีแค่วัดป่านาคำน้อยไม่ต้องไปขึ้นศาลก็ไปหาได้หรืออยากให้ผมไปมีคดีแถววัดป่านาคำน้อยครับจะได้ไปนอนวัดป่านาคำน้อยเลย
ไม่อาจารย์เบียร์ความจริงไม่ใช่นับแค่อาจารย์เบียร์หรือจะพระเบียร์ในอนาคตอันใกล้เนี่ย พระดีๆเราก็ต้องดันด้นไปใช่ไหมอาจารย์เบียร์
ใช่ใช่
ต้องดันด้นไป
ใช่จริงๆศาสนาเราเนี่ยมันยังไม่ได้เสื่อม
อืม
แม้หลายคนจะมองว่าเอ้ยศาสนากำลังเสื่อมหรือเปล่าแต่จะไม่ได้มองว่ามันเสื่อมในเวลานี้
อืม
มันเป็นเวลาดีที่ซ้ำเรียกว่าเวลาเราจะกระโดดให้ไกลขึ้นเราต้องย่อก่อนเพราะฉะนั้นช่วงนี้มันเป็นเวลาในการลดอะไรลดปริมาณพระชั่วให้น้อยลงเพื่อก้าวกระโดดไปสู่หาพระที่ดีมากขึ้น
อืม อื ม ครับ อืม
อาจารย์เชื่อแบบนั้นว่าในขณะนี้มันเป็นเหมือนการล้างบาง
ครับ
ไปล้างบางล้างเอาพระชั่วๆพระเร็วๆพระภิกษุเปลือกปอเหล่านี้ออกไปให้หมดพระนอกศาสนาพวกเน่าในเปียกแฉะ
อืม
เอาออกจากศาสนาไปแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้มันจะดีท
คีรับ
นี้ศาสนาเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนเราไว้มันมีทั้งหมด4กลุ่มด้วยกัน1 คือศาสนาบุคคล
ครับ อืม
2คือศาสนาพิธี3คือศาสนสถานแล้วก็4คือศาสนธรรม
อืม ครับ
4อย่างยังมีหมดบุคคลศาสนาคือพวกเรา
อืม
คือบุคคลที่พวกเราเป็นพุทธบริษัท4ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา
ครับ
สามเณรสามเณรีพวกนี้ยังมีอยู่ในบริบทคือของบุคคล
อืม
2คือศาสนสถานสถานที่ต่างๆวัดวาอารามเราก็ยังมีสถานที่ในการประพฤติปฏิบัติธรรมสถานที่ในการเรียนรู้มีมากมายศาสนาพิธีเราก็ยังมีอยู่พิธีกรรมในการบรรพชาอุปสมบทในการเดินจงกรมนั่งสมาธิเมื่อวานก็มีเวียนเทียน
ครับ
เรายังมีศาสนาพิธีต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยอีกมากมาย
อืม
และศาสนธรรมธรรมะของพระพุทธเจ้ายังอยู่
อืม
ศาสนานี้ตัวแทนของพระศาสดาคือธรรมะของพระพุทธเจ้า
ครับ
นั่นหมายความว่า4ศาสนาเนี่ยยังอยู่ครบองค์ประกอบหมดเลยแล้ว3ศาสนสถาน3ศาสนาตัวอย่างตัวสุดท้าย3สุดท้ายเนี่ยเป็นเอื้อตัวเอื้อกับบุคคลทั้งหมดเลย
อืม
เราคือบุคคลเราจะใช้ศาสนสถานศาสนพิธีและศาสนธรรมเพื่อพัฒนาความเป็นบุคคลของเราให้มีความเจริญขึ้นตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้านั่นหมายความว่าศาสนาเนี่ยจะไม่มีวันเสื่อมจากใจของเรา
ครับ อืม
ใครก็ตามที่มีราคะโทสะโมหะอย่างกรณีอย่างเงี้ยพระมีราคะโทสะโมหะ
อ่า
ผู้หญิงสีกามีราคะโทสะโมหะ
ครับ
เขาศาสนาเสื่อมที่ตัวเขาแต่ถ้าเราไม่มีราคะโทสะโมหะใช้ธรรมะในการดับกิเลสตัณหาตัวเองได้แสดงว่าศาสนายังไม่เสื่อมจากใจใครเพราะฉะนั้นเรากลับไปตรวจสอบตัวเองดูว่าทุกวันนี้
อืม อืม
เราเจอข่าวพระภิกษุสงฆ์ขนาดนี้เจอข่าวแบบพระเถระผู้ใหญ่ขนาดนี้
ครับ
เราเกิดศาสนาเสื่อมจากใจเราหรือเปล่า
อืม
ถ้าศาสนาเสื่อมจากใจเราแสดงว่าเราใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วพุทธบริษัทพวกเราทุกคนอย่าตื่นตระหนกกับข่าวนี้เกินไปเพราะสุดท้ายแล้วศาสนาอยู่ที่เราเพราะเราคือบุคคลของศาสนานี้
ครับ อืม
ถ้าเรายังมีธรรมะของพระพุทธเจ้าได้ศาสนานี้จะยังอยู่กับเราต่อไปแต่ถ้าเราเอาศาสนาออกตั้งแต่ตอนนี้เราเสื่อมศรัทธาเราหมดกำลังใจแล้วแสดงว่าศาสนากำลังเสื่อมจากเราเพราะฉะนั้นไม่มีใครสามารถกระชากเอาศาสนาออกจากอาจารย์ได้
ครับ อืม
และไม่มีใครสามารถกระชากศาสนาหรือความศรัทธาออกจากอาจารย์จตุรงค์หรือ
ครับ
คุณได้มันไม่มีใครสามารถกระชากได้
ใช่ครับ
ความดีก็ไม่มีใครกระชากเราได้ความชั่วก็แย่งออกจากเราไปไม่ได้ทุกอย่างมันอยู่ที่เรากรรมคือการกระทำเขาก็ทำกรรมของเขาเขาต้องได้รับผลของการกระทำเขาเราไม่ต้องไปโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทช่วยกันจรรโลงศาสนาช่วยกันเผยแผ่พระศาสนาพระดีๆช่วยกันออกมาฆราวาสช่วยกันในการที่จะไปสนับสนุนส่งเสริมพระที่ปฏิบัติดีเยอะๆพระปฏิบัติดีจะได้มีกำลังใจและมีเรี่ยวแรงในการช่วยกันพูดธรรมะพระพุทธเจ้าให้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งได้
ครับอ่ะอาจารย์เบียร์ฮะสุดท้ายมีอะไรอยากฝากบอก บรรดาแม้จะใช้ญาติโยมยังไม่ได้ต้องรอตุลาคม <laughs> เข้าพรรษา
ก็สิ่งที่ฝากไว้จริงๆอาจารย์ก็ไม่ได้อยากฝากอะไรมากอยากฝากว่าศรัทธาเนี่ย
วันพระใหญ่
ในอินทรีย์ห้าเนี่ยศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาทุกคนในพุทธบริษัทเราต้องมีทุกคนในโลกต้องมี5ตัวนี้
ครับ
ตัวแรกคือศรัทธา ศรัทธาเนี่ยจะเป็นตัวบ่อเกิดของทุกๆอย่าง
อืม
ศรัทธาแล้วเราจะเข้าไปใกล้ๆพระภิกษุสงฆ์ที่เรามีความศรัทธาเมื่อเราศรัทธาเราจะเข้าไปนั่งใกล้และเราจะเงี่ยหูลงฟังธรรมะที่เขากำลังแสดงธรรมที่พระท่านกำลังแสดงธรรมศรัทธาตัวนี้พระพุทธเจ้าเนี่ยยิงตรงไปที่พระองค์เลยคำถามคือวันนี้เรายังศรัทธาในพระพุทธเจ้าอยู่หรือเปล่า ถ้าเรายังศรัทธาในพระพุทธเจ้าเราต้องปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์พระองค์ทรงสอนว่าสงฆ์สาวกของพระองค์เนี่ยที่เรียกว่าสงฆ์จริงๆคือพระภิกษุสงฆ์ที่เป็นสงฆ์จริงๆคือตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปไม่ใช่สมมุติสงฆ์ที่กำลังเกิดขึ้นเหตุการณ์เนี่ยเรียกว่าสมมุติเฉยๆสมมุติขึ้นมาให้เป็นสงฆ์เพื่อที่จะได้สั่งสอนปฏิบัติขูดเกลากิเลสตัวเองแล้วนำธรรมะนั้นเนี่ยมาบอกสอนแก่เราเพราะฉะนั้นตัวนี้มาเรียกว่าสมมุติเพราะฉะนั้นสมมุติมันเสื่อมไม่ใช่สงฆ์เสื่อมสมมุติสงฆ์เสื่อมเฉยๆแต่พระสงฆ์ยังคงมั่นคงดีอยู่อริยบุคคลเรายิงตรงไปที่ภูมิธรรมของพระคือคุณธรรมจริยธรรมที่พระมีผู้สิ้นมลทินผู้สิ้นสังโยชน์เบื้องต่ำนั่นจึงเรียกว่าสงฆ์เพราะฉะนั้นหมายความว่าเวลาเราศรัทธาพระพุทธเจ้าลองต้องปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ ดังนั้นคำว่าคำสอนของพระองค์คือหมายความว่าพระรัตนตรัย พระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้ามีพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์และพระอริยสงฆ์ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้เพราะฉะนั้นเวลาเราศรัทธาเราต้องศรัทธาไปที่พระรัตนตรัย
ครับ อื
เราอย่าศรัทธาไปสเปะสปะมัวซั่วเพราะคนพุทธเราทุกวันนี้ศรัทธาแบบสเปะสปะมัวซั่ว
ม
ดังนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์บอกว่าพระองค์ยังอยู่ถ้าพระธรรมของพระองค์ยังอยู่เพราะพระธรรมของพระองค์เนี่ยเป็นศาสดาสืบต่อพระองค์
ครับ
ดังนั้นขอให้เราเชื่อมั่นว่าพระธรรมของพระองค์เนี่ยคือพระธรรมที่จริงพระธรรมที่แท้
อืม
พระธรรมที่สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงความทุกข์ของเราให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้
ครับ
ดังนั้นขอให้เรายึดมั่นถือมั่นในพระธรรมอย่ายึดมั่นถือมั่นในตัวบุคคล
อืม
อาจารย์สอนคนทุกคนเสมอว่าแม้แต่ตัวอาจารย์เราก็ยึดถือไม่ได้เราต้องยึดถือเฉพาะคำสอนที่อาจารย์สอน
อืม
แม้แต่คำสอนที่อาจารย์สอนก็อย่าเพิ่งรับรองอย่าเพิ่งคัดค้านด้วยเอาไปตรวจสอบก่อนว่าจริงหรือเปล่าถูกต้องตามหลักธรรมหลักวินัยไหมเข้ากันได้ไหมดังนั้นพุทธศาสนาพุทธศาสนิกชนคนไทยทุกคนอย่าตื่นตระหนกตกใจกับข่าวนี้อย่าอิจฉาละอาใจกับการทำบุญถวายบาตรใส่บาตรทำบุญกับพระอย่าเพิ่งอิจฉาละอาใจอย่าเพิ่งท้อแท้ใจพระดีๆที่เป็นเนื้อนาบุญแก่โลกยังมีอยู่เยอะไกลแค่ไหนก็ต้องดั้นด้นไปอย่างตัวอาจารย์เองเนี่ยอาจารย์ไปกราบครูบาอาจารย์หลวงพ่ออินถวายวัดป่านาคำน้อยอาจารย์มีความเคารพต่อท่านมากหลวงพ่อพระอาจารย์สมทบปาลกโมวัดกลางบางปาม้าสุพรรณอาจารย์ก็ดั้นด้นไป
ครับ ครับ ครับ
หลวงพ่อกันหาสุขากาโมวัดป่าสัตวีธรรมารามอาจารย์ก็ดั้นด้นไปหาท่านถึงโคราชไกลแค่ไหนอาจารย์ก็ไปเพราะอะไรเพราะบุคคลเหล่านั้นพระภิกษุเหล่านั้นเป็นพระภิกษุที่อาจารย์ลงใจแล้วว่าท่านเป็นพระที่ดีเป็นเนื้อนาบุญแก่โลกเดี๋ยวอีกไม่นานอาจารย์ก็จะไปอีกหลายๆที่อย่างเงี้ยเพราะเราเห็นว่าท่านอยู่ป่าอยู่เขาปฏิบัติตามกิจข้อวัดเพราะฉะนั้นพระดีๆยังมีอยู่เยอะแต่พวกเราตั้งใจหน่อยตั้งใจในการไปขวนขวายตั้งใจในการศึกษาธรรมะเนี่ยอาจารย์ฝากสุดท้ายเลยเวลากูพูดอะไรอะนะมึงหัดฟังกูบ้างก็ได้นะ
ครับ
ใช่เวลาก็พูดดีๆอ่ะเรื่องชวนคนไปใส่บาตรพวกมึงไม่ฟังไอ้พวกชาวพุทธข้างๆไอ้ชาวพุทธป่วงๆอ่ะเวลาก็พูดอะไรพลาดๆหน่อยมึงตัดลงกันเจอเนี่ยก็ชวนไปใส่บาตรไม่ฟังกันบ้างวะ
นี่แหละก็เลยฝากสุดท้ายว่าเวลาอาจารย์พูดอะไรอ่ะมันเป็นสไตล์ของอาจารย์พูดเฉยๆอย่าให้ฟังเนื้อหาอย่าชี้มาที่บุคคลเนี่ยถ้าเรายึดบุคคลเราจะมีความทุกข์ร้อนตลอดชีวิตเหมือนที่เรายึดบุคคลเหล่านี้ว่ามีตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ดีเพราะเรายึดบุคคลพอเวลาบุคคลพลาดเราจะเสียใจจะทุกข์ใจจะทุกข์ร้อนดังนั้นอย่ายึดบุคคลยึดพระธรรมเพราะนั้นเวลาอาจารย์สอนอย่ายึดที่ตัวอาจารย์ยึดที่เนื้อหาว่าอาจารย์สอนจริงไหมสอนดีไหมเป็นเหตุเป็นผลไหมแล้วเราจะมีความสุขในการอยู่ในชีวิตนี้โดยมีพุทธศาสนาเป็นหลักเป็นเกณฑ์ในการใช้ชีวิตของเราต่อไปได้
ครับ